เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับทีนี้เรามาสู่ Under a New Sun นะครับก็ซึ่งเป็น part ที่ 7 แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ซึ่ง part นี้ผมก็ได้ทำการ เดี๋ยวนะ โอเคนึกว่าย่างปูคือผมก็กำลังจะเผาถ่านนะก็คือทำเตาเผาแล้ว2เตานะครับแล้วก็เตาเผาแร่อีก แล้วก็คือ จะบอกว่าไงดี <laughs> การที่จะเผาแร่หรืออะไรนี่ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ มหัศจรรย์จริงนะครับคือบอกเลยว่ามันนานจัดเลยแต่โอเคช่างเถอะนานแล้วก็รอได้โอเคงั้น เราต้องเตรียมฐานอะไรเพื่อแบบเผาแร่ด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนเตาเผาแร่นั่นก็คือมันจะสามารถเผาไอ้เหล็ก1ก้อน ได้แค่ก้อนเดียวนะครับก็คือ แล้วไอ้อันที่2คือเผาไม่ได้นะคือมันไม่พอคือฐานไม่พอสรุปเราก็ต้องเผาแบบ ยัดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือประเด็นคือมันใส่ถ่านแบบที่เราต้องการไม่ได้คือมันต้องใส่เต็มอย่างเดียวนะครับ สรุป เอ้าอันนี้วันนี้ยังไม่ใส่ โอเคหรือจะเผาเตาเดียวมันไม่ใช่อ่ะ หมายเผาสองวันนี้เพราะว่าเราต้องการแบบ แร่เหล็กเยอะๆโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาต่อเรือเพื่อไปยังเกาะใหม่นะไม่ใช่เกาะใหม่สิก็คือไปเกาะที่มันไกลกว่าเดิมใช่ แล้วเกาะที่เราเคยไปนี่มันไม่ไกลเหรอ ก็ไกลอยู่นะสุดขอบแมปเลย <laughs> โอเคแต่เราจะใช้เรือโคลงเคลงนี้ไปมันก็เสียเวลาพอสมควรนะครับเราก็เลยทำการต่อเรือใหม่ดีกว่าว่าใช่ครับนี่ เรือนี้เลย ไม้รองแล้วก็รู้สึกจะมีไม้แผงด้วยนะครับประเด็นมันอยู่ตรงที่ไม้แผงนี่แหละที่ผมจะ ทำนะครับประเด็นคือมัน น่าจะยากพอสมควร <laughs> โอ้ใช้รอง2เชือกแล้วก็มันต้องมีขวานด้วยนะครับ เพราะอะไรคือผมต้องถอนออกมาใช่ปะแล้วก็มาใส่ เอาแล้วฮะขวานเหล็กเป็นอะไรที่หายากสรุปผมต้องใช้ขวานไม้ไปใช่ไหม ขวานหินที่ขวานไม้บ้าอะไร โอเคผมต้องทำไอ้ขวานหินมาทดแทน ไอ้ขวานนี้ซะละ หนังผมว่ามันอาจจะได้ใช้ในอนาคตเดี๋ยวผมหาหนังมาตากก่อนดีกว่า โอเคสักหนึ่งก็ เราจะตากหนังไปด้วยแล้วก็แบบทำด้วยไปด้วยเผื่อมันได้ใช้ในอนาคตนะครับ คือณที่นี้ก็คือมันเราอยากใช้เลยมันก็ไม่ได้ใช้ครับก็คือเราต้องรออีกสักพัก กว่าจะได้แล้วก็น้ำนี่เราขาดหรือเปล่าโอเคปล่อยไว้ก่อนสักนิดหนึ่ง ก่อนที่จะใช้ประโยชน์มันเดี๋ยวผมไปหาไม้กันดีกว่ารู้สึกมันใช้ไม้รอง นี่เดี๋ยว ทำอะไรเดี๋ยวโต๊ะอะไร ใช้สติ๊กแล้วก็เชือกโอเค เอาเดี๋ยวไอ้นี่มันวางบนพื้นไม้แบบนี้ไม่ได้ด้วยนะครับ สรุปเราต้องวางกับพื้นดินใช่ไหมนี่ โอเคไม่เป็นไรตรงนี้ เหมาะสุด แล้วก็เชือก ยัดไปทีละชิ้นครับพับแล้วก็ขวานเหล็ก อันที่เราต้องใช้อยู่ณปัจจุบัน คือมันยังเหลือค่าไอ้นี่ยังเยอะเลยแบบค่าความทนทานนะครับ เอาละสรุปแล้วเราต้องเสียขวานเหล็กไปใช่ไหมพัก เรียบร้อยฮะไป มันไม่จำเป็นอีกต่อไปงั้นผม คือผมอยากเก็บเหล็กไว้ ต่อเรือเรานะครับแบบ มันได้ใช้หลากหลายอะตอนนี้คือผมเผาเหล็กไว้4ก้อนนะครับ คือเราจะใช้แค่สิ่งของที่จำเป็นเท่านั้น งั้นขวานเราใช้ธรรมดาไปก่อนแล้วกัน <laughs> ขวานหินก็พอได้นะฮะเดี๋ยวนะ ให้ไปตองมัน เกะกะเสือเหลือเกิน ขวานหินเชือกหนึ่งเอ้าเดี๋ยว <laughs> เพิ่งเก็บใบตองไปอีกโอ้โห ไม้พายไม่ใช่โชเวลแล้วกันโอเค ไงเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ มานี่แหละขวานหินนี่แหละที่มันเป็นอาวุธหลักเลยนะฮะ โอเคตอนนี้เราต้องหาไม้แพง ประเด็นคือมันใช้อะไรในการทำไม้แพง เพราะว่ามันต้องใช้ไม้รองนะครับเราต้องไปหาต้นไม้ใหญ่อะ แต่แถวบ้านผม ตัดไปสักเกลี้ยงเลยวะ หรือผมต้องไปกอใหม่วะเนี่ย โอ้กว่าจะได้ครับ หีบไม้รองทั้งสี่เอ้ยนี่ไงใช่จริงครับวางโบ๊ะ นี่ได้เลยนะครับได้กี่แผ่น2ก็คือเลข1ใน2ใช่ป่ะงั้นเราต้องการ8ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ พับ โอเคไปครับ ไม่รู้ว่าผมจะใช้อะไรอีก อ๋อใช้8ไม้รองแล้วก็ตะปู1ตะปูเรามีเดี๋ยว <laughs> ไม้รองหายซะละเดี๋ยวนะจะหายากอะไรเบอร์นี้ เฮ้ยเหลือแต่พวกไม้ลองสติ๊กทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่เหลือให้เลยนะครับตะปู1โอเคแล้วก็ผมรู้สึกผมจะเอาไม้รองเก็บไว้อยู่ นี่ไงโอ้พอดีเลยครับ เอาว่า โครงเรืออันแรกครับนี่ขั้นตอนแรกมาแล้ว แล้วก็ขั้นตอนต่อไป <laughs> ที่เราจะวางโครงเรือครับ โครงเรือไม้สองเฮ้ยนี่ครับ ทับโจมกันไปเลย อันนี้ได้เป็นการต่อพื้นหรือเปล่า โบะเขาให้ ใช้อะไรบ้างตะปู2ไม้แพง10เลยครับโอเคไม้แพง10ตะปู2ตะปูเรามี เอ้าตะปูมีแค่อันเดียวนี่วะ แล้วก็ iron ตะปูว่าต้องไปคราฟตะปูเพิ่ม เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ผมลืมมาดูไอ้นี่อีกแล้ว ได้เหล็กก็จริงนะแต่ฐานมันคือมันเสียดายฐานนะแบบ คือเราต้องคอยแบบดูแล้วก็แบบเอาไอ้ฐานใส่เตาไว้เรื่อยอ่ะ <laughs> โอ้ช่างเถอะกูไม่สนแหละ เดี๋ยวเราทำเป็นขั้นตอนขั้นตอนไป เดี๋ยวนะขั้นแรกจุดไฟเดี๋ยวต้องทำตะปูก่อนใช่ปะ เอาละเดี๋ยวนะ จนว่าแร่เหล็ก บวกให้โอเคหยิบมา นี่คือการหลอมแร่อีกชนิดหนึ่งนะครับ โอเคหน้าร้อนเอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งเปลี่ยนก่อน ตะปูดิ <laughs> โอเคแล้วก็รู้สึกมันจะใช้อีก หนึ่งอีก กี่อันไม่รู้ว่าเป็นเรียกเป็นอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวชิปแล้วโอ้ นึกว่าจะตกลงไปข้างล่างตกนี่ไปนี่แบบ ไม่ได้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวนะคือมันรู้สึกจะใช้ไอ้แท่งเหล็ก ตั้ง3อันนะคือผมต้องทำไว้ใช่ไหมแท่งเหล็ก3อัน เฮ้ย โอ้อยู่บนโต๊ะเดี๋ยวเราเอาหลอมไว้ก่อนหลอมไว้ก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งร่วงอ่ะ แท่งเหล็กโอเค โบะเอ้ยเดี๋ยวมันโอ้มันร้อน มันเย็นแล้วมันเย็นแล้วมันยังไม่ร้อนโอเค ร้อนมา เอาเดี๋ยวโอ้ความร้อนยังไม่ถึงชิปแล้วโอเค ขาย1อันครับ ต้องวางบนนี้เดี๋ยวมันตกข้างล่างเนี่ยมันเก็บไม่ได้ครับมัน พื้นมันกลุกกลิกเกินไป เฮ้ยอย่าเพิ่งหมดดิ โอ้โหหมดเร็วจริง เฮ้ยเอาอะไรนี่ เฮ้ยมันเย็นโอ้มันโอ้ โห อะไรกันครับนี่ โอเคนี่น่าจะร้อนแบบ พอดีแล้วนะ เฮ้ยอะไรเอาเดี๋ยวมันเย็นอยู่อีกเหรอ เย็นยังไง โอ้นี่สีแดงแล้วโอเค ได้ นั่นแหละ ก็จะแบบให้ร้อนเกินไป <laughs> โอเคครับแท่งเหล็ก3แล้วก็คราวนี้เหลือแค่แร่เหล็กนะที่เราจะเอาไปใส่ อันนี้ใช้ปูใช่ปะ พับแล้วก็ iron broom ไม้แพง10ประเด็นอยู่ที่ว่าไม้แพงนี่แหละนะที่ผมจะไปตามหา สรุปไม้แพง ไหนหมดคือผมต้องแลกพอก่อนใช่ปะ <laughs> ตัวนี้มันรู้สึกจะเป็นต้นเล็กนะฮะ เฮ้ยนี่ไงต้นใหญ่เจอแล้วครับ ต้องตามหาทั้งหมด5ต้น จัดมา เอาละทีนี้ก็ครบเรียบร้อยไม้แพงทั้ง10แผ่น อะไรผมน่าจะพอแล้วปะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ไอรอนเหล็กนะฮะเรือเหล็ก คราวนี้เรือเราก็จะไปได้ในเสี้ยวหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าเหล็กมันใช้เยอะไหมนะครับคราวนี้เหลือแค่2ขั้นตอนเอาละฮะโครงเรือเรามาแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวนะแป๊บเราจะเริ่มขั้นตอนต่อไป เพื่อมันจะไม่ได้ชักช้านะเราก็จะไป เยือนยังเกาะใหม่นะครับ โอ้โหนี่เป็นเสากระโดงว่ะ โอ้ก็ให้ ใช้อะไรเนี่ยลองสติ๊ก เชือก4แล้วก็ผ้าก๊อซครับ ก็เหล็กจัดไปผ้าก๊อซ2ลองสติ๊กเหรอเดี๋ยวนะ โอ้นึกว่าทำไม้แพงมาเกิน Long stick เท่าไหร่2แล้วก็ผ้าก๊อต รู้สึกว่าผมจะทำไว้อยู่นะ เฮ้ยหรือเปล่า โอ้นี่ไงโอเค ไอ้ตรงนี้รู้สึกว่าผมจะได้จากไอ้ซากยานเราตกนะครับ โอเคเชือก4ครับเชือก4นี่มี5จัดไป นี่เอ้ยเอ้ยเอ้าได้เลยเหรอ เอ้าเดี๋ยว ใช่หรือเปล่าแล้วไอ้ ขั้นตอนสุดท้ายอ่ะ โอ้ อันนี้น่าจะเพิ่มความเร็วให้เรือเราเพิ่มเติมนะครับนี่ เอ้าหรือไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่โอ้มันเป็นรูปแบบของเรือนะครับ ก็คือรูปแบบของใบเรือนั่นเอง มันต่างกันตรงไหน <laughs> ผมงงจริง ไม่รู้แหละแต่ผมต่อเสร็จแล้วนะฮะ ลากเรือ นี่ฮะเรือลำใหม่ พร้อมจะแล่นไปแล้ว แล้วก็มันน่าจะขี่ได้เดี๋ยวผมว่าต้องมีกล่องเก็บของว่ะ กล่องเก็บของที่การฟาร์มที่เราจะไปแบบ ไกลๆนะฮะ เรือมันเดี๋ยวผมกลัวเรือมันไหลไป <laughs> มันมีเรืออยู่2แบบนะฮะไอ้แบบล่างผมไม่รู้มันจะเร็วกว่ากันหรือเปล่า แต่มันน่าจะพอๆกันนะผมว่าเอาตรง แต่ผมก็ยังไม่ลองทำก็คือมันพังไม่ได้อะแบบ มีแต่เรากางใบเรือเฉยๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะใส่ได้เพิ่มเติมใส่ไม่ได้ไงประเด็ <laughs> นคือต้องต่อไปฮะถึงจะได้เรือลำใหม่โอเคถ้าผมว่างเดี๋ยวผมค่อยไปต่อแล้วกัน แบบต่อให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งอะนะฮะเดี๋ยวจะลองดูว่าอันไหนจะแรงกันแต่โอเคถ้าตอนนี้ไอ้เรือลำนี้น่าจะเร็วพอสมควร เดี๋ยวว่าเดี๋ยวลอง ทำกล่องใส่ว่ามันจะใส่ได้กี่กล่องเดี๋ยวผมจะทำแบบเป็นกล่องไม้แพงแล้วกัน ว่าตะปูกับไม้แพงนี่เราน่าจะมีพออยู่เพราะว่าแร่เหล็กผมเยอะนะฮะ อะไรตะปู น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเหลืออยู่ครับ ที่เหลือเราก็ไปขนเอาไม้แพงมาให้หมดเลย เชือกไม่ได้ใช้แล้วสติ๊ก โอเคเก็บไว้ก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวขนไม้แพง ใช้เท่าไหร่ ไม้แพง4ครับ โอเค ไปครับเดี๋ยวไปดูกล่องว่ามันจะใส่ได้กี่กล่องไปเรือ สุดเทพของเรานี่ได้เป็นเรือที่เทพสุดโอเค1แล้วฮะ เอ้ยโอ้โหช่องยังเยอะครับ โอเคเดี๋ยวลองทำกล่องธรรมดาป่ะ ไม่ฮะทำกล่องเทพไปเลยแล้วกันเดี๋ยวลองอีกกล่องก่อนว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ ของซักขนาดนี้แล้วฮะเดี๋ยวเผา2อันแล้วก็ทำขวาน เด็กลงไปด้วยเลยแล้วกัน เอ้ยจะไปชนกันทำไม อยู่นิ่งๆโอเค เอาแม่แบบก่อนเอาทำตะปูก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็จะทำขวานด้วยเพื่อจะไปต่อคือขวานเหล็กคือเอ้ยไม่ใช่สิ ขวานหินอ่ะมันก็ใช้ดีแหละมันไม่ อันนี้ดีไม่เปลืองทรัพยากรดีแต่คือมันแป๊บๆก็พังแล้วนะฮะตัดนู่นตัดนี่ไม่ได้ นี่แล้วเวลาขวานเทพเรากลับมาแล้วฮะ โอเคจัดกลับ <laughs> เกือบเต็มอ่ะแล้วก็เอาไว้นี่เราเก็บไปแล้วก็อะไรไม่ใช้ตะปูได้ใช้นี่หว่า เดี๋ยวไปเลื่อยไม้แพงก่อน 4 อันเหมือนเดิมครับถ้าสมมติว่ามันยัดได้แค่ กล่องเดียวก็เดี๋ยวผมก็จะทำไว้ในบ้านแล้วกันแม้ก็ทำไว้ข้างนอกครับเผื่อเก็บของ นู่นนี่นั่นนะฮะ ของต่างๆ ไม่ใช่ เฮ้ย ใส่ได้กล่องเดียวจริงนะครับ โอเค ก็แล้วไปเราก็มาไว้ข้างนอกแหละเผื่อใส่ของ โอเคเก็บฐานครับยังไงเราต้องเก็บฐานเพราะฐานเราพอตรงนี้อยู่แล้วไง ต้องเก็บไปครับ เราจะออกเดินทางทั้งทีเราจะไปแค่ตัวเปล่าๆมันไม่ใช่ ไอ้ถุงกับ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ หม้อดิน หรือเปล่านับผมไม่รู้กันว่าไหนมันใส่น้ำได้เยอะ แต่ว่านี่มันน่าจะได้เยอะหรือเปล่า เพราะมันเป็นแบบของที่คราฟยากมั้ง <laughs> หนังมันหาง่าย ใช่ เฮ้ยโอเค นึกว่ากินเข้าไป <laughs> เอาล่ะนี่ก็แบบแค่นี้ก็กินได้นานนะบอกเลยกินได้ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ เต็มหลอดอ่ะ ใช่ครับ แต่ว่าแค่นี้มันไม่พอหรอกนะเพราะว่าเราต้องแบบ เอามะพร้าวไปด้วยเพื่อเป็นการเสบียง ไปข้างหน้า เฮ้ยเดี๋ยวเก็บถ่านได้หมด เจ๊งเลยครับเปิดเตาแต่ละทีที่แบบถ่านผมนี่กระจายกระจายเลย โอเคเอาเป็นว่าอาหารที่ใช้ในทางเราก็น่าจะเพียงพอนะครับ โอเคตัวนี้ไม่มีอะไร เราก็จะพร้อมออกเดินทางอ้าวไม้ โอเคเดี๋ยวฝากของนี่ก่อนแล้วกันทาน นี่สติ๊ก <laughs> ฝากไว้เลย นะแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ปล่อยผมอย่างเงี้ยครับ เอาละฮะทีนี้เราก็พร้อมออกเรือ เดี๋ยวนะเรือผม เต็มมันเร็วกว่าลำเก่านี่แบบ นิดนึงนะนิดนึงนิดนึง <laughs> เดี๋ยวนะผมต้องดูพิกัดก่อนว่าเราจะไปตรงไหน เกาะที่ไกลที่สุด เกาะที่ไกลที่สุด52 19นะครับเกาะที่ผมยังไม่ไปก็คือเป็นเกาะนี้แหละ52ใช่ป่ะ52เอ้ยนี่52นี่เราก็น่าจะตรงไป 9.9 เดี๋ยว 52แล้วก็19อ่ะนี่24เราก็น่าจะตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือมันน่าจะอยู่ ประมาณระหว่างเนี้ยระหว่างก่อนเนี้ยไปเฉียงๆมาตรงนี้นะครับ หรือเปล่าอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะเอ้ยผมน่าจะว่าอาหารไอ้ MRE มาด้วยนะครับ คือเราต้องรีบไปถึงก่อนนั้นก่อนผมน่าจะต้อง ไปเฉียงๆประมาณนี้ครับเพราะมันอยู่สุด มุมเกาะ ใช่หรือเปล่า อันนี้เป็นเกาะใหญ่เฮ้ย สองเกาะเล็กนี่เกาะเล็กตรงนี้ เฮ้ยไม่ใช่สิ อยู่ระหว่างกลางระหว่างกลางไอ้เกาะใหญ่กับเกาะไอ้ตรงเนี้ยนะครับเกาะตรงหน้าตรงเนี้ย ใช่ใช่โอเคตรงนี้แหละนะครับตรงไปเรื่อย ภาวนาให้ผมอย่าหลง ในทะเลแล้วกัน <laughs> เรียบออกจากกว้างใหญ่นะฮะ นี่มันต้องเช้าๆแบบนี้เราถึงจะเดินสำรวจได้ง่ายฮะแล้วก็เมื่อกี้ รู้สึกว่าไอ้เจ้าหมูมันจะมาล่ารานผมด้วยนะ คือเมื่อกี้ผมเดินไปเก็บไอ้ใบตองตรงนี้นะครับ ตรงไหนฝั่งนู้นโอเค แล้วหมูอยู่โซนนี้ด้วยไงอยู่ไหนวะ ตามลาลานใช่ปะได้ งั้นเองก็มาเป็นอาหารในมื้อเช้าเสียเถิดอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเอ้ย จะไปไหน โอเค เนื้อกับหนังต้องมา ชำแหละโอเคเนื้อ3ชิ้นแต่ไม่รู้ผมจะได้ย่างไหมนะฮะ <laughs> เรามาเพื่อสำรวจก่อนนี้เฉยๆแต่มันยังไม่ได้เช้าเลยเว้ย โอเคเก็บแป๊บเป็นอาหารเอ้ยใช่ใช่ใช่โดน ไม่ใช่โดนใช่ปะ ผมว่าเกาะนี้ก็น่าจะไม่มีเบาะแสอะไรนะผมว่าไอ้เกาะเล็กๆอ่ะน่าจะมีนะเนี่ยนะ ไอ้สองเกาะเล็กตรงนู้นนะครับ ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวมาดูเกาะนี้ก่อนนะครับว่ามันมีอะไรไหม เผื่อมันมีแร่เหล็กด้วยคือเรากลับบ้านด้วยก็ดีนะครับ แต่ถ้าตอนนี้เดี๋ยวเรารู้สึกว่าโดรนมันเยอะขึ้นเกินไปหรือเปล่า <laughs> ผมว่านะฮะ ในช่วงเนี้ย โดรนน่าจะ เราน่าจะต้องได้ฟาร์มโดรนแล้วเพราะอีกสักพักเราต้องได้แบบ ใช้ไฟฟ้าได้บ้างนะแบบโซลาร์เซลล์อะไรอย่างงี้นะฮะ อะไรขาดน้ำขาดใช่ปะ โอเคซดครับเฮ้ยเต็มแล้วก็โดนอันนี้ จึกจึกอันนี้เป็นหอกเหล็กนะคือผมเปลี่ยนหอกใหม่ละ นี่หอกเหล็กที่ได้จาก ไอตัวยาตกตรงนู้นนะที่อยู่กับ robot อ่ะ มันดีซิจริง เอาละสายไฟ2เส้น <laughs> คุ้มไหมอันนี้ไม่รู้ว่าเตี๋ยเอาเถอะนะครับ เดี๋ยวนะมันมีทางลับๆแปลกๆ โอเค อะไรที่ซ่อนในหุบเขาเราจะเก็บให้หมดอะ คืออยากได้ปูเหมือนกันเนี่ยแบบเอาไปย่างที่บ้านอะ ไม่อะช่างมันเถอะ <laughs> แถบนี้บินมีอะไรอะโล่งๆแปลกๆเฮ้ยอ่ะเดี๋ยว อันนี้มันแร่เหล็กไม่ใช่หรอ ทำไมมันมาเกลื่อนกลาดข้างนอกอย่างนี้ฮะ ผมก็นึกว่ามันจะไม่มีแบบ อยู่ข้างนอกอะไรอย่างนี้ ที่ไหนได้มันมีเฉยไงเดี๋ยวนะใช่เปล่าว่าต้องใช่อ่ะ แต่ว่าน่าจะใช่จริงครับ มันแร่เหล็ก ไม่นะ นี่ผมผิดเพี้ยนอะไรไปหรือเปล่าเฮ้ยนี่ฮะ แร่โคตรเยอะเลย1ก้อน2ก้อนครับ แล้วก็มีเศษไม้3เอาวิถ้ำนี้เกาะนี้เยอะพอสมควรนะครับ ฟาร์มไปดิ โอเคไปฮะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจต่อว่าถ้ำน่าจะมีแค่นี้อ่ะแบบ มันหมดแล้ว อีกหรือเปล่า หรือเราจะฟาร์มไม้ไปแบบต่อเรือลำใหม่ เรือลำนั้นรู้สึกว่าผมจะไม่พอใจนะรู้สึกมันจะช้าหรือเปล่านะแบบมันมีใบเรืออยู่2ชนิดนะครับแล้วก็ไอ้ชนิดที่2คือผมไม่ได้ใช้ คือผมไม่ใช้ชนิด แรกนะครับมันก็เลยแบบ มันรู้สึกว่าเรือเราจะไม่เต็มที่หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มนะครับ โอเคตรงนี้มาตรงนี้ อ๋อมันแยกกันนะครับ สรุปแล้วไอ้เจ้าเกาะนี้มันน่าจะมีแค่นี้นะฮะ แล้วก็ณตอนนี้นะครับเกาะที่เหลือก็จะมีเกาะเล็ก2อันตรงนั้นนะครับแล้วก็เป็นเกาะใหญ่ นิดนึงนะตรง สุดมุมแมปเลยนะครับ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็เกาะนู้นก็เป็นเกาะ นู้นเนี่ยโอเคเป็นเกาะที่เราเคยมานั่นเองนะครับเกาะฝั่งนู้น แล้วก็ณที่ตรงนี้นะฮะ มันมีแร่เหล็กข้างนอกด้วย ผมเริ่มระแวงไอ้ก้อนหินแถวๆนี้แล้วว่ะ มันมาได้ไงหรือมันอาจจะอยู่ใกล้ถ้ำนะมันก็เลยแบบ มีการเกิดขึ้น ขึ้นได้หรอ ใช่หรือเปล่าโอเคไม่ได้อะไม่น่าจะได้ ติด เฮ้ยถ้าได้นี่ข้างบนมีอะไร <laughs> น่ารุ้นนะฮะ เจ้าปูอีกแล้วเดี๋ยว อาหารเนาะ ว่าอาหารตอนเนี้ยว่าผมต้องทำอาหารแล้วก็แบบ ทำแคมป์ไฟ ว่าผมน่าจะอยู่แถวเนี้ยนานนะครับก็นี่เราไม่ใช่เอาแคมป์ไฟธรรมดาแล้วกันนะครับ โอเค ก็ย่างเนื้อแบบธรรมดาไป เราไม่ต้องใส่อะไรแบบเวอร์วังอลังการนะฮะสำหรับย่างเนื้ออะไร จึกมาเก็บมาครับ มาวันนี้ด้วย โอ้ยกล่องนี้บอกเลยฮะใช้ของนี้อย่างเทพเลยโคตรเยอะ สติ๊กเก็บไปแล้วกัน อะไรที่เราจำเป็นเราเอาไว้ที่ตัวก่อนนะครับ หมดยังอาหาร มะพร้าวเหรอเป็นอาหารเฮ้ยใช่ อ้าว อาหารเรื่องโอเค ปัก ขอสำรองไว้อีกสักลูกหนึ่งครับ คือตอนนี้มันน้ำเรา เฮ้ยเดี๋ยวมีนี่ว่าน้ำ คือผมจำ <laughs> ว่าเราคาบกระติกน้ำมานะครับ กินได้แบบ น้ำพอสมควรอันนี้น้ำครึ่งหลอดโอเคเดี๋ยวเรามาลองกินดูนะครับ น้ำครึ่งเราจะกินไปเท่าไหร่ตอนนี้มันมีเกือบเต็มนะครับนิดนึงโอเคสด โอ้โห ได้ยินแค่เสียงฮะแล้วก็ ตอนนี้ลดไปแบบ เยอะพอสมควรนะครับครึ่งหนึ่งมันครึ่งต่อครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ เอาละก็สำหรับ ใน part นี้นะครับ เดี๋ยวผมขออยู่ด้วยเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวมาว่ากันต่อใน part หน้าแล้วกันครับว่าไอ้2เกาะสุดท้ายไอ้นี่3เกาะนะครับ3เกาะเล็กไม่ใช่2เกาะเล็กแล้วก็1เกาะใหญ่แล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรรอเราอยู่นะครับ ว่าจะมีซากยานเราตกอยู่ไหมนะครับ แล้วก็ไอ้เบาะแส ชิ้นสุดท้ายมันไปอยู่เกาะไหนนะครับ แล้วก็โน้ตที่เขาเขียนบอกนี้มันเขาบอกอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันในต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ part นี้ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ